เฮ้ยดวงดีอย่างนี้เราไปสุ่มกันดีกว่าเผื่อได้แบบเล่นแมตช์ โอ้โห มันดันไปขึ้นรถไฟไงเฮ้ย การอะไรวะโอ้โหไอ้เหี้ยสุ่มกากๆเอามาทำไมเนี่ยเอาใหม่ของถามจริงเฮ้ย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 ดูนี่อะไรวะไอ้เหี้ย แม่ง มี มีลื่นด้วย มีลื่นมาฝั่งนี้ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย เออมีใครเคยได้อย่างอื่นไหมวะ อะมีใครเคยได้อย่างอื่นไหมกูถามหน่อย มีใครเคยได้อย่างอื่นไหม เฮ้ย เฮียอะไรของมึงวะไอ้เฮียมึงล็อกปะเนี่ย อะมีคนเคยได้อย่างอื่นไหม โอ้โหไอ้เฮียเอาแต่เหรียญเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยเกมส้นตีนอย่างงี้เดี๋ยวมึงกูบอกเลยนะซิลเปิดนะซิลเปิดเมื่อไหร่นะกูเลิกเกมมึงไงสัตว์ โอ้โหพ่อมึงมึงมึงบอกให้กูรับเงินเลยดีกว่าไอ้เหี้ยนี่มึงโอ้ แบบเกมมึงเหี้ยเกินอ่ะมันหมดแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยนี่ก็เหมือนกกตแหละไอ้สัตว์โกงกันโง่ๆเขาก็รู้หมดแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึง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  โอ้ทำตัวเป็นรัฐบาลกูไม่ได้เอ้า